การเชื่อมเทอร์มิตด้วยเตาหลอมแบบใช้งานครั้งเดียว วัสดุที่ใช้ในการเชื่อม ผงเชื่อมเทอร์มิต แม่พิมพ์ทรายแบบ 2 ชิ้น ฐานรองหัวอุ่นรางแบบปรับได้ และขายึดรางแบบปรับได้ ถาดรอง เหล็กวัดระยะ ไม้บรรทัดโลหะ 1 เมตร เหล็กงัด เหล็กครอบราง เหล็กคีบ ตัวดักจับประกายไฟไหลย้อนกลับ ชุดหัวเผา การเตรียมรางที่จะเชื่อม ถอดตัวยึดรางแต่ละด้านของจุดเชื่อมอย่างน้อย 10 เบสเพจ ใช้เลื่อยตัดรางเพื่อให้เกิดช่องว่างสำหรับการเชื่อม ทำความสะอาดรางที่ตัดทั้งสองข้าง ไปตามแนวยาวของรางข้างละประมาณ 50 มิลลิเมตร ให้ปราศจากคราบสกปรก จระบี สี และสนิม ใช้แท่งวัดปรับระยะเพื่อให้แน่ใจว่าช่องว่างของแนวเชื่อมมีระยะที่ถูกต้อง และเพื่อบอกตำแหน่งที่ติดตั้งของขาจับราง และกำหนดระยะของหัวอุ่นราง จัดแนวและจัดระดับของจุดต่อราง โดยวางไม้บรรทัดโลหะ 1 เมตร ตรงกึ่งกลางเหนือจุดเชื่อม ใช้ค้อนตอกเลี่ยมโลหะที่สอดอยู่ตรงระหว่างราง และแผ่นรองรางที่ติดตั้งอยู่บนหมอนรองรางทั้งสองด้านของจุดเชื่อม จนปลายแต่ละด้านของไม้บรรทัดมีระยะห่าง 1.5-2 มิลลิเมตรเหนือผิวราง จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องยกปลายรางทั้งสองด้านขึ้น เพื่อชดเชยการหดตัวของปลายหัวรางหลังจากอุณหภูมิลดลง ติดตั้งขายึดรางแบบปรับระยะได้ ติดตั้งพิมพ์เชื่อมทรายและตรวจสอบว่ามีความเสียหายหรือไม่ ตรวจสอบช่องสำหรับเทน้ำโลหะหลอมละลาย และช่องด้านข้างพิมพ์ว่าไม่มีสิ่งใดไปอุดตันอยู่ ติดตั้งหัวอุ่นรางแบบปรับได้ การยาแนวพิมพ์เชื่อมทราย luting คือการยาแนวและกดให้แน่นระหว่างปะกับโลหะครอบพิมพ์เชื่อมและราง ทรายยาแนวแบบแห้งควรผสมน้ำให้มีความชื้นพื้นผิวประมาณ 6% การเตรียมพร้อมและการจัดตำแหน่งของเตาหลอมแบบใช้งานครั้งเดียว หลังถอดฝาเตาหลอมออกอย่างระมัดระวังแล้ว ให้ตรวจสอบผนังด้านในว่ามีสิ่งใดเสียหายหรือไม่ และทำการยกเตาหลอมคว่ำลง เพื่อเทสิ่งที่ตกอยู่ด้านในให้ออกมาให้หมด ก่อนเทผงเชื่อมลงในเตาหลอม จะต้องตรวจสอบถุงใส่สารว่าใช้ชนิดที่ถูกต้องหรือไม่ควรเทผงที่บรรจุอยู่ผ่านทางนิ้วมืออย่างระมัดระวัง ให้ผงเชื่อมที่ผสมกันดีแล้ว กองอยู่ในรูปแบบของกรวย การอุ่นรางให้ร้อน ก่อนจุดไฟที่หัวอุ่นราง จะต้องเปิดวาล์วออกซิเจนก่อน ตามด้วยวาล์วแก๊สหุงต้ม LPG หรือโพรเพน หลังจากจุดไฟติดแล้ว ให้ปรับระดับเปลวไฟที่ปลายหัวเผา โดยให้เปลวไฟมีความยาวประมาณ 15-20 เซนติเมตร และเปลวไฟเป็นกลาง จากนั้นติดตั้งหัวเผาลงบนขาตั้งแบบปรับได้ บนขายึดราง หัวเผาจะต้องอยู่กึ่งกลาง และขันน็อกสกรูให้แน่น การอุ่นรางจะต้องใช้นาฬิกาจับเวลา บริเวณรางต้องมีอุณหภูมิประมาณ 950-1,000 องศาเซลเซียส จัดปลั๊กรับน้ำโลหะหลอมละลายให้เข้าที่ และใช้ปากคีบโลหะคีบปลั๊กมาเผาให้แห้งสนิท โดยจ่อกับเปลวไฟที่พุ่งขึ้นมาจากพิมพ์เชื่อม ใช้เวลาประมาณ 30 วินาที หลังจากอุ่นรางเสร็จแล้ว ยกหัวอุ่นรางออกจากขาตั้ง และวางปลั๊กรับน้ำโลหะที่แห้งดีแล้ว ลงไปตรงกลางพิมพ์เชื่อม ติดตั้งเตาหลอมตรงกลางเหนือพิมพ์เชื่อม และทำการจุดเตาหลอม รอจนน้ำโลหะร้อนไหลทะลุก้นเตาหลอมจนหมด และทำการเคลื่อนย้ายเบ้าหลอมแบบใช้งานครั้งเดียว ประมาณ 1 นาที หลังจากการไหลของน้ำโลหะร้อนเสร็จสิ้น ให้ย้ายกระทะโลหะร้อนออก รอจนครบ 4 นาที 30 วินาที จึงเริ่มคลายสกรู ถอดขายึด ถอดปะกับโลหะครอบพิมพ์เชื่อมออก เล็มหรือตัดแต่งแนวเชื่อม ถอดลิ่มเหล็กจัดแนวเชื่อมออก และทำการเจียรอยเชื่อม